สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับมุมกล้องเดิมๆ มุมกล้องบ้านๆของเรานะครับ กับการรีวิวน้ำหอม ก็จะมีฝุ่นมีขนแมวบนไอแผ่นรองเมาส์คีย์บอร์ดเล็กน้อยนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้จะเป็นน้ำหอมตัวไหนไปไม่ได้นอกจาก ที่พูดเอาไว้คราวที่แล้วนะครับว่า จะหยิบมารีวิวให้ฟังให้ดูกันนะครับ วินเซนต์นะครับ ฮัน นักล่านะครับ หรือ Hunter หรืออะไรนั่นเอง ก่อนอื่นจะมาพูดถึงแพ็กเกจก่อนนะครับ แพ็กเกจตัวนี้ก็คล้ายๆตัว Awake และตัว Naughty ที่เคยรีวิวไปนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบนี้ ซึ่ง อืม ผมว่ามองว่ามัน มันเปิดจากข้างบนข้างล่างก็ได้นะครับ ถ้าใครมีความพยายามมากพอ เพราะมันก็จะเอาออกได้เหมือนกันแหละ ไม่ยาก แต่หมายถึงว่าเขาทำให้เปิดแบบนี้มาก มากกว่าเนาะ อืม แต่เปิดแบบเนี้ย พอเปิดไปเปิดมาไม่กี่ครั้ง ฝามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือมันจะปิดไม่อยู่ <coughs> ประมาณนี้ครับ ขออภัยเสียงช่วงนี้แหบๆนิดนึง เพราะว่าออกไปร้องเพลง เอ่อ ร้องเพลงเปิดหมวกบ่อยนะครับ ก็มันเปิด มันปิดไม่อยู่อะครับ คือมันก็จะแง้มๆแบบเนี้ย ก็จะรู้สึกเจ็บปวดสำหรับคนที่ชอบเก็บกล่องอย่างเรานิดนึงนะครับ มันก็จะวางไม่ได้ ไม่ว่าจะวางแบบไหน ก็วางไม่ได้ นอกจากวางคว่ำอย่างนี้นะครับ ก็เพเยออยู่ดี อืม ก็อยาก ยังไงอยาก ถ้ามีโอกาสไปถึงหูพี่วินนะครับ เอ่อ อยากให้ปรับปรุงแพ็กเกจให้มันเปิดปิดยังไงก็ได้ ให้แบบมันยังเปิดปิดได้จนเราเลิกใช้น้ำหอมจนมันหมดจนเราทิ้งกล่องไปอะนะ คือนี่บางทีมันก็ แม่งฝาเป็นอย่างนี้แล้วทิ้งทิ้งกล่องแม่งไว้ไม่เก็บแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งผมเป็นคนชอบเก็บกล่องมาก น้ำหอมแต่ละขวดนี่ส่วนใหญ่จะเก็บกล่องไว้ทั้งนั้นเลย ถ้าแบบกล่องไม่เยินกล่องไม่แบบหมั่นไส้เหมือนเคี้ยวมือเกินไปแบบอยากทิ้งแล้วอะไรเงี้ย อืม แต่นี่ก็คงอาจจะทิ้งแล้ว เพราะว่ามัน มันเพเยอแล้วอะ เหมือน Awake ก็เหมือนกัน Awake ก็ทิ้งไปแล้ว ทั้งๆที่น้ำหอมก็ยังไม่หมด ตัวนี้ ยี่สิบมิลลิลิตร เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีนักปรุง อ๋อ รอบนี้เป็นคุณผู้หญิงนะครับ นักปรุงชาว อ่า สวิตเซอร์แลนด์ ชื่ออะไรเนี่ย อ่า แคโรไลน์ คอราคอราไลหรือเปล่าครับ ขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ น้ำหอมตัวนี้ คร่าวๆเลยกลิ่นก็จะเป็นแนว ในโทนของอ่าความสดชื่นสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวจะลองกลิ่นให้ ดูแล้วก็อธิบาย แนวกลิ่นว่ามันเป็นยังไงนะครับ สำหรับฮันตัวนี้ ขวดก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ใช้ไปพอสมควรแล้ว ใช้ไปประมาณ ห้ามิลลิลิตร ได้มั้งครับ <coughs> หรืออาจจะเกินนั้น แต่เพิ่งได้มีโอกาสได้มารีวิวนี่ครับขวด ขวด Awake ขวด Hunt ขวด Naughty ก็จะไม่เหมือนกัน texture ของกล่อง ก็ไม่เหมือนกันนะครับ texture ของกล่องของ Awake ก็จะเป็นสากๆหน่อย แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบ สากแต่ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนกล่องของ Awake ผมมี Awake อีกตัวหนึ่งเนี่ยครับ ยังไม่ได้แกะ อ่ามันก็จะเป็น texture แบบนี้อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วน Awake ตัวที่แกะแล้วก็ ใช้ก็น่าจะใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวลองมากลิ่นฮันกันดูนะครับว่าจะเป็นกลิ่นแบบไหน อืม ยังไม่ทันฉีดก็ รู้สึกถึงความ สดชื่น กลิ่นฟุ้งดีครับ สเปรย์ก็ออกค่อนข้างดี สเปรย์กระจายตัวดี กลิ่นแอลกอฮอล์แรกๆก็มีแอบ แรงนิดหน่อยแต่สักพักก็หายไป เดี๋ยวนะครับช่วงนี้ จมูกไม่ค่อยดีขอดมยาดมนิดนึง เพื่อล้างจมูก มันจะทำให้เราได้กลิ่นน้ำหอมชัดขึ้นนะครับสังเกตมาหลายทีแล้ว อืม มันจะเป็นกลิ่นแนวซีตัสสดชื่นเลยครับกลิ่น ออกแบบ fresh มาก เหมือนกลิ่นเวลาอาบน้ำออกมาแล้วแบบโอ้สดชื่นอาบน้ำสระผมออกมาแล้วแบบ ทาถูสบู่แบบ แต่ก่อนที่เราชอบได้กลิ่นตอนเด็กๆเนาะแบบหืมกลิ่นทั้งในห้องน้ำทั้งคนเดินออกมาแบบกลิ่น fresh สดชื่นอย่างนั้นเลยครับ กลิ่นสบู่ยาสระผมแบบโอ้ สะอาดอยู่ตลอดเวลา จะเป็นหนุ่มตัวหอมที่สะอาดอยู่ตลอดเวลาครับตัวนี้ เหมือนคนอาบน้ำ <coughs> เสร็จตลอดเวลาประมาณนั้นอะ อืม จะให้ความกลิ่น เปรี้ยวนิดๆแล้วก็มีความไอเย็นสดชื่นประมาณนั้นนะครับ อืม คล้ายๆน้ำหอมตัวหนึ่ง น่าจะพวก Chanel Allure แนวๆอย่างนั้นนะครับ แนวพวก Chanel Allure หรือว่าพวก Aqua เอ่อ Acqua di Gio Profondo หรือ Profumo อะไรประมาณนี้ครับ เป็นแนวกลิ่นสปอร์ตสปอร์ตสดชื่น แล้วก็มีกลิ่น กลิ่นไอทะเล กลิ่นเค็มๆคาวๆหน่อยๆครับ กลิ่นแบบว่าให้ความสดชื่นเหมือนเราอาบน้ำอยู่เป็นประจำ <coughs> กลิ่นนี้แบบ เท่าที่ลองใช้มาเป็นกลิ่นสดชื่นที่ติดทนมากเลยนะครับ อืม อย่างที่พี่วินเขาบอกจริง กลิ่นติดทนมาก ใช้ได้ทุกโอกาส ไปเข้ายิม ไปฟิตเนส เอ่อ ไปกินข้าวกับครอบครัว กับคนรัก หรือว่าไปที่ทำงาน ฉีดไปออฟฟิศ ไปเรียนได้เลยนะครับ กลิ่นแบบเนี้ย ผมว่าใช้ได้ตั้งแต่แบบ อ่า นักศึกษามหาลัยยันวัย สี่สิบ ก็ยังใช้ได้ครับ กลิ่นค่อนข้างจะควบคุม overall พอสมควร ไม่ได้แบบเด็กต้องใช้หรือว่าวัยกลางคนต้องใช้หรือว่าวัยทำงานวัยผู้ใหญ่ต้องใช้เท่านั้น คือค่อนข้างจะควบคุม ไม่ใช่ควบคุม ครอบคลุมหรือ overall มาก ตัวนี้นะครับ ซึ่งใครก็ใช้ได้นะครับ อืม ผู้ชายท่านไหนก็ใช้ได้ ยิ่งกลิ่นแบบอยู่กลางแจ้ง กลิ่นกระจายตัวดีนะครับ อ่า เราขึ้นรถไฟฟ้า ขึ้นรถเมล์ที่คนแน่นๆ คนเยอะๆ กลิ่นไม่ทำร้ายใครนะครับ ฉีดออกบ้านก็อัดไปเลยครับ หกถึงแปด สเปรย์ หรืออาจจะถึง สิบ สเปรย์ก็ได้ครับ แล้วแต่ศรัทธาเลย อ่า ผมก็จะฉีดหลังใบหูทั้งสองข้าง เอ่อ ท้ายทอย ต้นคอ แล้วก็ข้างบนศีรษะอีกหนึ่งที ประมาณนั้น แล้วก็แขนเสื้อด้านซ้ายกับด้านขวา แล้วก็แถวลิ้นปี่นะครับ ประมาณนี้ ก็จะฉีดประมาณนี้ วันไหนที่ไปขายลอตเตอรี่ ไปร้องเพลง อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเสริมที่ข้อมือทั้งสองข้างไป เพื่อให้ความมั่นใจ สำหรับเวลาลูกค้ามาซื้อหวยของเรา อาจจะฉีดที่วันไหนที่ใส่ยีนขาสั้นชิวๆไป อาจจะฉีดที่หัวเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ จุดไหนก็ได้ที่คิดว่ามันเป็นจุดที่ชีพจรสำคัญที่สามารถระบายความร้อน สามารถมีไอความร้อนออกมาจากร่างกายของเราอะ ฉีดเข้าไปเลยครับ ฉีดได้เต็มที่ เป็นกลิ่นที่สามารถฉีดอัดไปเลยครับ ไม่ต้องระวังสเปรย์ ใช้ง่ายสดชื่นสะอาด ดูสปอร์ต ดูจะว่าสมชื่อ Hunt ไหมก็ไม่ไม่ได้ถึงกับสมชื่อได้ทีเดียวเพราะว่ากลิ่นมันไม่ได้เป็นแนวนักล่านะครับกลิ่นเป็นเป็นแนวสะอาดสะอ้านเป็นแนวแบบเป็นมิตร เป็นแนวแบบสุภาพมากกว่าเป็นสปอร์ตแบบแนวสุภาพเออเป็นผู้ชายแต่งตัวชิลๆนะครับสุภาพ บางทีอาจจะแต่งตัวเสื้อยืดสีขาวกางเกงแบบขาสั้นไปนั่งตามสวนตามคาเฟ่หรือว่าตามสวนสาธารณะ ไปนั่งกินข้าวคนเดียวกินข้าวกับครอบครัวเข้าออฟฟิศหรือว่าไปฟิตเนสอะไรเงี้ยอ่านึกภาพออกเลยไปฟิตเนสอย่างเงี้ยเหมาะมากสำหรับกลิ่นแบบนี้นะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับรีวิวกลิ่น Hunt เป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆราคาเต็มสามร้อยเก้าสิบนะครับหรือว่าเราจะซื้อช่วง flash sale ช่วงโปรของ TikTok ก็ได้อาจจะสามร้อยกลางๆต้นๆแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับผมก็ซื้อมาทั้งสามตัวแล้ว Awake เอ่อ Hunt แล้วก็ Naughty คือชอบมากชอบมากก็เลยซื้อมาหมดเลยนะครับแล้วก็ซื้อมาหลายขวดแล้วด้วยอืมแต่ว่าพวกของ Win Plus อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ลองเดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวจะลองเอามารีวิวพูดให้ฟังนะครับสำหรับน้ำหอมน้ำหอมเจ้าพ่อ TikTok อ่าวันนี้นะครับ Vincent Hunt นะครับ Eau de Parfum นะครับน้ำหอมของพี่วินวิลเลียมของเรานั่นเอง <coughs> สำหรับรีวิวครั้งนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอ่ายังไงก็ขออีกทีนึงนะครับขอฝากปรับปรุงเรื่องแพ็กเกจนะครับคือตอนแรกมันก็ปิดสนิทอย่างนี้แหละปิดสนิทแบบนี้แต่พอเราเปิดไปสักไม่กี่ทีอ่ะสามสี่ห้าทีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะปิดไม่อยู่คือเป็นมาตั้งแต่ Awake แล้วนะครับไม่รู้จะแก้ยังไงดีนะครับก็แอบเสียดายนิดนึงอืมคือแพ็กเกจก็ทำมาดีแล้วแหละแต่ว่าจะทำยังไงได้ไหมให้แก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับจะเปิดจากข้างบนมันก็กระไรอยู่นะครับคือมันก็เปิดเอาออกมาได้แหละแต่ว่ามันเนี่ยมันก็ออกมาได้แหละแต่ว่าเขาไม่ได้ทำออกแบบให้เปิดจากข้างบนไงเออเขาทำออกแบบให้เปิดจากด้านนี้อ่ะใช่ไหมเออแต่จริงๆมันเปิดจากข้างบนก็ได้เราอาจจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองคือไม่ไปเปิดด้านข้างมันมันจะได้ไม่เสียอะไรประมาณนี้แต่มันจะลำบากเกินไปอะครับเขาไม่ได้ทำมาเพื่อรองรับการเปิดจากด้านบน <laughs> ประมาณนี้ครับช่างมันเถอะก็คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องกล่องแต่สำหรับเราเป็นพวกมนุษย์ชอบเก็บกล่องก็เลยอาจจะมีปัญหาหงุดหงิดกวนใจนิดหน่อยก็เลยบ่นไว้สักนิดนึงนะครับโอเคสำหรับรีวิวครั้งนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในรีวิวหน้านะครับสวัสดีครับ